ไปอุ้ม
รังแกเด็ก เตะหมา ด่าแม่หญิง
ไปมาเลยมาเลย
มา คนเอาด้วยกันเอาด้วยกัน
เดี๋ยวนั่งรอนั่งรอเดี๋ยวมีคนลากต่อ เอามานี่อุ้มนี่ เออขาขึ้นอย่างนั้นแหละเออ ให้เด็กน้อยลงก่อนก็เอา ไปเลย มาตรงที่ไม่เปียกนะลูกเออ เดี๋ยวให้น้องเขานั่งดีๆก่อนเอาก้นลงไปเลยก้นนั่งลงไปเลยเออ
โอ้
วันเล็กหน่อยเอ้ย วันเล็กหน่อยเอ้ย
คนมันดึงอ่ะมันเหนื่อย
คนลากแล้วมันเหนื่อยเอาเร็วๆมุมนั้นน่ะมุมนั้นน่ะเร็ว
คนมันดึง ที่เราไปนั่งอยู่เดียวกันเลย
แมงวัน
แต่ว่ามันแห้งแล้วไม่ต้องลาก เอาลาก